อืม หวานเจี๊ยบ ตราหมีนี่มันก็แค่ชื่อนมหรือเปล่าวะ เออ โดยเฉพาะเมื่อคืนนะ มีฟุตบอลเล่น ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนัดที่ หก ของฤดูกาล เรอัลมาดริดของเราชนะแอตเลติโกมาดริด สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับแฟนๆเรอัลมาดริดกันเลยทีเดียวนะครับ อยากจะบอกว่าใครไม่ได้ดูนัดนี้พลาดมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเกมก็มีโอกาสที่จะได้ต่อยกันซะละ มันก็เป็นการสร้างไฟสร้างความฮึกเหิมให้กับแฟนบอลและก็นักเตะด้วยนะครับ ในรูปแบบเกมนะครับ แอตเลติโกมาดริดก็เกือบที่จะทำประตูได้เหมือนกันนะครับ มีโอกาสที่จะทำประตูได้ แต่ก็คมไม่มากพอนะครับ และตัดมาทางฝั่งของทีมเรา อย่ามีโอกาสให้เราแม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าเราจะลงโทษคุณ โรดิโกโกเอสนะครับทำประตูขึ้นนำให้กับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้แอสซิสต์สุดสวยจากชูอาเมนี่นะครับ เรอัลมาดริดนะครับได้ประตูออกนำไปแล้วนะครับ ก็พยายามที่จะเล่นตามแผนที่โค้ชอันเชลติวางแผนเอาไว้ ไม่ติดประมาทนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเกมนะครับ รอโอกาสสวนก็พอ ในระหว่างเกมนะครับก็เข้ากันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงจบเกม เก้าสิบ นาทีเลยนะครับแล้วเล่นไปเล่นมานะครับ เรอัลมาดริดก็ได้ประตูนำอีกครั้งจากเฟเด บาลเบเดนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ จิ้มบอลนะครับไปชนเสาแรก และเด้งมาหาเฟเด บาลเบเด ยิงนำห่างออกไป สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งอยากจะบอกว่าเฟเด บาลเบเดเนี่ยเขายืนได้ทั่วสนามจริงๆ เกมรับช่วยคาบาคาว แดนกลางช่วยโทนี่โครสช่วยลูก้าโมดริช แล้วทางฝั่งแดนหน้านะครับก็ทำประตูได้ มันสุดเกินคนเนี้ย สุดจริงๆ ต้องชื่นชมนะครับ และตัดมาทางครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังเนี่ย แอตเลติโกมาดริดได้ประตูในจังหวะคอร์เนอร์นะครับ จังหวะเตะมุมนะครับ ก็ทำให้แฟนๆเรอัลมาดริดและก็ทางทีมเรอัลมาดริดรู้สึกว่าเสียวๆกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ นักเตะเรอัลมาดริดก็ไม่ได้หวั่นอะไรขนาดนั้น ก็พยายามเล่นไปตามแผนของตัวเอง ไม่ติดประมาท เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ จนเผอิญมันมีจังหวะหนึ่งที่เอมูโซ นักเตะของแอตเลติโกมาดริดนะครับ วิ่งไปเอาเรื่องคาบาคาวนะครับ แล้วก็ได้ใบเหลืองเข้าไป และก็มาได้เหลืองที่สองนะครับในจังหวะเตะมุมของแอตเลติโกมาดริดนะครับเหมือนว่าเขาอะไปผลักนักเตะของเราก็เลยโดนเหลืองที่สองไปนะครับทำให้กรรมการควักใบแดงไล่ออกจากสนามจริงๆไอ้ประเด็นใบแดงเนี่ยไอ้คนที่ควรโดนที่สุดก็คือเรนิลโดอ่ะ ไอ้ที่มันเล่นทางแบ็กซ้ายให้กับแอตเลติโกมาดริดอ่ะ คนเนี้ยเข้าแรงมากและก็รอดบ่อยมาก ถือว่าวันเนี้ยเป็นวันที่ดีของเขาไป และจบเกมนะครับเรอัลมาดริดก็สามารถคว้าสามแต้มได้นะครับชนะหกนัด เสมอศูนย์นัดและก็แพ้ศูนย์นัดเก็บสิบแปดแต้มนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของ ลาลิก้าสเปนนะครับและหลังจากนี้นะครับฟุตบอลลีกนะครับก็จะพักนะครับอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์หรือพักเบรกทีมชาตินะครับและจะกลับมาเตะอีกทีนะครับในช่วงเดือนตุลานะครับตอนนี้นะครับแฟนๆเรอัลมาดริดก็ฟินๆกันไปก่อนนะครับและที่สำคัญแนะนำให้ใส่ชุดเรอัลมาดริดไปทำงานนะครับและเจอกันนะครับ Uno dos tres Hala Madrid.